สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม ที่กำลังเข้ามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะครับ สวัสดีทุกๆ ท่านเลยเนาะครับเนาะ มาพ้อกันกับแนวทางหวยลาวพัฒนากับช่าง YONG คือเก่าเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นของวันที่ 11 เนาะครับเนาะ 11 กรกฎาคมเนาะครับเนาะ ก็สำหรับแนวทางที่เฮาเคยให้ไปวันที่ 8 เนาะครับเนาะ วันที่ 8 เอา เดี๋ยวเฮาก็จะมาเบิ่งผลก่อนเนาะครับเนาะ ผลของวันที่ 8 ก่อนเนาะ ว่ามันใกล้เคียงบ่หรือเข้าบ่เนาะครับเนาะ 577 913 เนาะครับเนาะ 577913 เนาะครับเนาะ แนวทางที่ผมให้ไปก็ 276 เนาะครับเนาะ 276 ถ้าไผเล่นเลขวิ่งก็เข้าหลัก 7 เนาะครับเนาะ แต่สองตัวนี้ ผมคือเขียน สองตัวนี้ผมบ่เข้านะครับ ตัวนี้ผมว่าสิเขียน 26 เนาะครับเนาะ 26 ผมเขียน 29 เนาะครับเนาะ 29 สองเทื่อ แล้วก็ส่วนมากมันจะไปออกอยู่ทางหน้าเนาะครับ เลขผมเนาะครับเนาะ ก็พลาดไปเนาะครับเนาะ พลาดไปก็สี่ตัวก็บ่เข้าเนาะครับเนาะ สี่ตัว สี่ตัวก็มันไปอยู่ทางหน้าหมดส่วนมากเนาะครับเนาะ ส่วนมาก 577 ก็อาทิตย์ว่างหันนี่ก็ได้แค่เฉียดเนาะครับเนาะ บ่เข้าเลยเนาะครับ สำหรับเลขสูตรเฮาเนาะ ก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้ก่อนเนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวเฮาก็ไปติดตามแนวทางของวันที่ 11 กันต่อเนาะครับเนาะ สำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เอาไว้ซะก่อนเนาะครับเนาะ มันบ่เข้า มันบ่เข้าตามเป้าเนาะครับเนาะ ครับ ผมก็ยังหวังว่าอาทิตย์นี้มันจะเป็นอาทิตย์ที่ว่าเฮงๆ เนาะครับเนาะ สำหรับพวกเฮาเนาะ ที่ติดตามกันเนาะครับเนาะ สำหรับทุกๆ ท่านที่เข้ามาติดตามเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับผม ครับสำหรับวันที่ 11 กรกฎาคมนะครับ แนวทางที่ผมคิดได้เนาะครับเนาะ ก็คือ 223 เนาะครับเนาะ 223 ถ้าเป็นออกมาลักษณะนี้เนาะครับเนาะ ส่วนมากผมคิดว่ามันน่าจะเป็น 5 หลายกว่าเนาะครับเนาะ 2 บวก 3 เป็น 5 เนาะครับเนาะ 2 บวก 3 เป็น 5 ก็มาเริ่มกันที่เลข 2 หลักก่อนเนาะครับเนาะ 21 22 23 เนาะครับเนาะ แล้วก็ 25 เนาะครับเนาะ 55 แล้วก็ 50 เนาะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ เลข 2 หลักเนาะครับเนาะ ผมกันไว้หลัก 7 เนาะครับเนาะ หลัก 7 73 นะครับเนาะ ต่อไปก็เลข 3 โตเนาะครับเนาะ เลข 3 โตก็ 223 ที่ผมคิดได้เนาะครับเนาะ เพอบางที่มันก็เคยออกอยู่เนาะครับ 3 โต 3 โตตรงๆ ก็มีเนาะครับเนาะ 5 หรืออาจจะเป็น 557 เนาะครับเนาะ ผมตัดสินใจยากเนาะครับเนาะ เป็น 55 เอาเป็น 550 แล้วกันเนาะครับเนาะ 525 เนาะครับ ประมาณนี้เนาะ ต่อไปก็เป็นเลข 4 ตัวเนาะครับเนาะ เลข 4 ตัว เลข 4 ตัวก็เป็น 2550 เนาะครับเนาะ 2550 หรืออาจจะเป็น 3 5 5 0 เนาะครับเนาะ ประมาณนี้เนาะ ส่วนมากผมจะเน้นเป็นหลักห้าเนาะครับเนาะ เน้นเป็นหลักห้า ก็ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่ามื้อนี้มันจะเข้าบ่เนาะครับเนาะ ถ้าบ่เข้าผมก็ฝากพี่น้องติดตามคือเก่าแล้วครับผม เพราะว่ามันต้องเข้าจักมื้อหนึ่งเนาะครับเนาะ เพราะว่าเท่าที่ผ่านมาก็มีเข้าดูอยู่เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ผมก็คือสิจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ ถ้ามื้อนี้ผมเว้าขาดตกบกพร่องตะกุกตะกัก ผมก็ขอโทษขออภัยนำเนาะครับเนาะ เพราะว่ามื้อนี้บรรยากาศครึ้มๆ ฝนตกเนาะครับเนาะ มันก็เลยสะลึมสะลือเนาะครับผมเนาะ กะสุดท้ายนี้เนาะครับเนาะ กะขอให้พ่อพี่น้องโชคดีร่ำรวยมั่นหมานคือเก่าแล้วครับผม ขอให้ถืกสี่โตไปเลยเนาะครับเนาะ ค่ามื้อนี้มื้อแลงเนาะครับ ตอนจัก 5 โมงแลงเนาะครับเนาะ ถ้าผมได้หวยสี่โตเนาะครับเนาะ กับท่านอาจารย์คนหนึ่ง เพราะว่าเพิ่นถืกประจำเนาะครับเนาะ ผมจะคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะครับเนาะ ถ้าติดตามเด้อครับเด้อ ลางเทื่อหาเฮามีโชคนำกันเนาะครับเนาะ เพราะเพิ่นก็ถืกดูอยู่เนาะครับเนาะ ผมก็ได้โชคได้ลาภนำเพิ่นดูอยู่เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็โชคดี โชคดี ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ